เรากำลังติดตามอยู่ห่างๆ จากทีมงานที่อาสาลงพื้นที่จริง
ตอนนี้ผ่านไปรายที่2แล้วนะคะ ไปดูหนังปะ
ในที่สุด
ซื้อหนังอะไรดูปะ
ทีมงานของเราก็ได้
ดูการ์ตูนอะไรเงี้ย
หนังอะไรวะ เหรอ
พร้อม
หนังเกาหลีมีไหม
ล้วงข้อมูลทุกอย่างจากเป้าหมายซึ่งแสดงให้เห็นว่าที่นี่มีประเด็นที่เราสนใจมาทำจริงๆ
เจ้าหนังเกาหลีมี เกาหลี
ด้วยดูวะ หนังชุด
จะเอา
หนังชุดอะไรอ่ะหนังอะไรบ้างอ๋อ
ของจริงอะมีไหมตรงไหน
มีว่านาตาลีเหรออืม
ไม่รู้
ฮะ
เป็นชาสองไงเลย
ตรงไหนด้วยว่าวเหรอ
หาสองเหรอ เออ
ป้องกันเปล่าวะ ทำอย่างนี้
ทำอะไรให้ดูตัด
เออทำอะไรอ่ะ
อ๋อ หรือว่าใจเดินขึ้นไปเองตรงไหนอะ
หาขึ้นไป ทำไปเดินมา
เดินตามห่างๆละกันไม่อยากให้ใครรู้
ที่เดินนำก่อนเดี๋ยวหนูเดินตามเนาะ
เดินนำไปก่อน เออเออนะ
นี่คือโฉมหน้าเป้าหมายของเรานะคะ มีทั้งหมด 2 คน และกำลังพาเราไปยังสถานที่ที่เขาใช้ทำงาน ตอนนี้ทีมงานของเราแยกย้ายกันเป็น2กลุ่ม ซึ่งมีกลุ่มละ3คนเข้าไปในห้องทำงานของเป้าหมาย
นี่จริง
ผู้หญิงก็มี ผู้หญิง มีผู้หญิงด้วยเหรอ อ๋อมีผู้หญิงด้วยใช่ไหม ผู้หญิงนี่พวกที่ขายอยู่โชว์ได้หมดเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่
อ๋อ เอา
ห้องไปอย่างงานเหมือนที่โรตี
ไม่ชอบดูผู้หญิงอะ เออ
โอ้เขาเหรอ
ทำอาชีพนี้แล้วเหรอหรือยังไงอะ
ไม่ใช่
อยากเขาอยากดูก็ทำให้ดูอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ไว้
ส่วนใหญ่
เมียนะ
กระเทยอย่างเงี้ยมาดูเหรอ
กระเทยก็มาดูเลยผู้อื่นเนาะ ผู้หญิงเนาะมาดู
ผู้หญิงมาดูด้วย
มาดูด้วย
มา บ่อยไหม
มาบ่อยเลยมาประมาณ
วันหนึ่งมีเยอะไหม
วันนึงมันมี2 ครั้ง
สองครั้งวันละสองครั้ง
วันละ2 ครั้ง
ได้วันละเท่าไหร่
โอ้ได้คนมาดูนี่ได้เลยประมาณได้
ปกติเขาให้คนละเท่าไหร่
ฮะ ปกติไม่ให้
นี่เหรอ ค่ะ
นี่อายุ
18เนี่ย18
ทำอย่างเงี้ยอายุประมาณเท่าไหร่
ประมาณ
เท่า
เท่ากันประมาณ20 กว่า
เขาเป็นคนพม่า
คนพม่า
แต่ หลายคนอยู่หรอหลายคนใช่ไหมน้อง
มีแบบเป็นแบบ โดนบังคับมา
มาทำด้วยความสมัครใจเลยเหรอเอาเงิน
หาเงินให้แม่
ไม่ใช่เอาไปกินเหล้าสูบบุหรี่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ผู้หญิงอายุเท่าเราปะเท่าเรา
คนแก่
คนแก่
อายุ12 13
12 13นี่นะ
แล้วใจจริงอยากมา
อยากทำไหมถามจริงๆแบบอยากไหมแบบ จริงๆแล้วอยากทำไหม ใจจริงเลยอ่ะ
จริงนี่จริงๆก็มีอยากทำแต่หาเงินอ่ะ
แล้วพี่มีเมียยังไอ้น้องมีเมียยัง
ไม่มี
อายุ18เองเอาไม่ได้ ตอนนี้แม่มีคนเดียวไง ต้องเลี้ยงแม่หาเลี้ยง
มีแบบเป็นรุ่นพี่นายใหญ่เลย
หรือว่าทำกันเองมาตั้งทำกันเองเลย
มาทำเอง ไม่มี ใครพามาหรอก
ผู้หญิงที่มาทำอย่างเงี้ยก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่มีตังค์มาทำกันอย่างเงี้ยเหรอ
ทางบ้านแบบยากจนกันเนาะใช่ไหม ทำอะไรกันที่บ้านมีอะไรกินทำ ไม่ทำอะไร พ่อแม่ทำอะไร
อายุใหญ่ อายุมัน
แก่แล้ว
60 กว่า
การสนทนาในเวลา 15 นาที สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงดูแม่ที่แก่เฒ่าและไม่มีอาชีพติดตัว ทั้งยังด้อยการศึกษาและวิชาชีพ ทางเลือกของพวกเขาจึงมีไม่มากนัก และอีกหนึ่งคนรออยู่ข้างนอก และที่โชคดีก็คือมีแม่ค้าแถวนั้นมาให้ข้อมูลที่ทำให้ทีมงานของเราถึงกับอึ้ง
ป้าเปิดของนี้ขายทุกวันหรือเปล่าคะ แล้วนอนที่ไหนอะปิดร้านหรือกลับบ้านหรือนอนที่ร้าน
นอนบ้าน
อ๋อค่ะ
เขามีบ้านอยู่ทางนี้
แล้วที่เขาพาเพื่อนหนูไปเขาไปทำอะไรรู้ไหมคะป้า
ที่ไหน
พาไปเมื่อกี้
ไม่พาไป
ไปไหนไม่รู้
เขาปาไปดูของก่ะ
ดูของอะไรอะป้า
เป็นผู้หญิงผู้ชายเขาไปดูอะไรก็ไม่รู้
หรอ
อืม
ป้ารู้แน่ๆเลย
<laughs>
<laughs> ใช่แบบ อย่างว่าหรือเปล่า
เออเขาไปดูของอะไรก็ไม่รู้มันก็มีอ่ะ
หรอเพื่อนหนูก็
เออ ของอะไรก็มีหมดแต่ของผู้หญิงผู้ชายอะไรก็มีหมดแหละของหอมของอะไรก็เขาขายกันหมด
หรอแล้วเขาทำมานานหรือยังคะ
เนี่ยมันก็มีเขาลักษณะขายกันเองไม่ใช่ว่าวางขายนะ
อืม
มีนานละพม่าก็มาขายฝั่งนี้
พม่าก็มาขาย
แต่อะไรก็มีนะ
เขาเขาให้ดูหรือว่าเขาให้ลองด้วย
ไม่ดูเขา <laughs> ป้าก็ไม่รู้
หนูก็บอกเพื่อน
เออ
มันน่าเออมันน่ากลัวนะอะไรอย่างเงี้ยติดโรคหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ไม่มีหรอกที่โลกหรอกเพราะว่า
แล้วตำรวจเขาไม่นี่หรอคะหรือยังหรือว่าเขาหลบ
เขานั่นแหละค่ะเขาส่วนขายเนี่ย เขามี ยาที่เขาขายยากำลังเนี่ยป้าหันคนมาซื้อเยอะๆเออยากำลังที่เขาใส่กิน
หรอ
เนี่ยเขามาซื้อกันพม่าเขาเอามาให้ขายให้เขาเอวขายให้เขา
เหรอคะ
ยากำลังเอา
ยาของจริงหรือเปล่า
ก็ใช่อยู่แต่ว่ามันเห็นเขาหันเขาก็จับนะ
เหรอคะ
ไม่ได้นะ
พวกยาปลุกเซ็กอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันเป็นยา
อืม
กำลังยานี่แหละแต่ไม่เป็นโรค
เห็นส่วนมากที่มาดูนี่เป็นคนต่างที่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่คนในพื้นที่
ไม่ใช่คน ต่างประเทศเป็นคน
พวกกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
กรุงเทพที่ไหนที่ไหนอยู่
อืม ส่วนมากที่มาดูจะเป็นผู้ชายใช่ไหมคะพวกกระเทยอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
พวกกระเทยจะมาดูแล้วผู้ชายแท้ๆอย่างเงี้ยมาไหม
ก็มีอยู่ก้าผู้ชายที่ก็มีอยู่ก้าแต่ นานๆป้าก็ นานๆเนี่ยมีคนมาถามอยู่แต่ ป้าไม่รู้อ่ะ แต่เขาไม่ดูไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้
อื
<laughs> แต่ขายนี่มีเขาขายกันเยอะแยะเขามาเข้ามาขายเนี่ยมี
ม อ๋อ แต่ไม่ใช่คนไทยเหรอคะ
ไหน
คนไทยมีไหม
ที่มาขายน่ะไม่ใช่เขามาเข้ามา
อ๋อ
แต่ไม่รู้นะคนไทยเขาจะรับไว้ก็มี
ปัญหาที่สำคัญคือ 1. การด้อยการศึกษา 2. ปัญหาความยากจน 3. การขาดโอกาส 4. สภาวะเศรษฐกิจ ชีวิตของมนุษย์ในปัจจุบันถูกตีตราอยู่บนค่าของเงิน แม้เงินไม่ใช่ปัจจัยทั้งสี่ประการ แต่เงินก็เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้ซึ่งปัจจัยสี่ ซึ่งทำให้ค่าของเงินอยู่เหนือกว่าคุณค่าทางจิตใจ
I feel your pain. I feel the rain. What happened to you? I can't get to you. 'Cause there's a wall in your heart that no one can get through. And it's cold and it's dark and you don't have a clue. But this wall, it will fall. If it's the last thing I do, I'll get through. This wall in your heart. I know your soul. I know I'm home. Just come here to me. Let you run right through.